สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก้าอยู่ที่ งานมหกรรมเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้ริมกว๊านพะเยาค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ก้าอยู่ที่ไหนคะลูก
ตอนนี้น้องก้าอยู่ที่บูธกรมประมงค่ะ
ลองเดินไปดูด้วยกันค่ะ
จะไป ได้ค่ะ
มะเกลือเนี่ยมาทำอะไรรู้ไหมย้อมสีค่ะ ใช่ๆนี่ไงตัวอย่างไม้ที่ใช้ย้อมนะไม้แก่นฝางก็จะออกสีแดงๆอย่างเราผ้าเราสีฟ้าๆสีน้ำเงินนี่คือเป็นไม้อะไร
ไว้เอาตะอ่อนชัน
อัญชันใช่ไหม
จะไป
อะไรแกะ แกะยัง เอาให้เป็นแกะนะ ไม่ใช่เราแบบออกมาแล้วกลายเป็นสิงโตแม่
บูธออมสินจากเราแล้วบูธของเราก็มีสินค้ามาจำหน่ายด้วยนะคะก็จะมีในเรื่องของผักปลอดสารพิษนะเจ้าขิงอบแห้ง ของวิสาหกิจชุมชนบ้านสันโจ้งอำเภอดอยคำใต้จังหวัดพะเยาที่ได้นำมา ผู้ท่านจีนกันนะเจ้า
ชาวล้านนา อันนี้อย่างห้องครับแม่ ครับผมอันนี้ขายยังไงครับขายยังไง10 บาททีละ10 บาทนะครับเนาะ ครับ
มีล้วนๆ
ครับ ขายจะได้นี่แม่50 บาท
50 บาท
ตอน50 บาทนะครับเนาะ โซนนี้
ผลิตภัณฑ์อบแห้งครับ เป็นขนมจีนแปรรูปครับ
ครับ
นะครับ หรือปูนารันจวนจิต ชิมสักนิดจะรันจวนใจนะครับ
อย่าได้คิดว่าแม่จะอนุญาตเลี้ยงไม่มีทาง
สี่ดาวด้วย โอ้ไม่ธรรมดานี่ติ๊กเมื่อกี้
แต่เดี๋ยวรอลูกพี่เข้ามาตอนบ่าย 2
บ่าย 2มาดูหนูกินกบไม่ใช่กบกินหนู เดี๋ยวบ่าย 2มาดูกบกินหนูนะเป็นการนำมาซึ่งการใช้วัสดุ ทางการเกษตร อ๋อเครื่องกรองน้ำ
กิ้งก่ามันจะไปวิ่งกิ้งก่า
ไม่ เขากำลังทำอาหารธรรมชาติ
อ๋อหน้าเหมือนก้าวนะดูเด็กตัวเนี้ยเหมือนเนี่ยดูเนี่ย
ในน้ำก็ต้องไปถึงเราเห็น น้ำในกวานพะเยาไหมครับน้ำในกวานพะเยา
ไหน
ก้าวกระดาษขาดแล้วกระดาษขาด
บอกคุณปลาไม่มี
อดแล้ว คืน
รู้จักปลาอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ได้เดี๋ยวก็ถ่ายให้
เราขอเก็บไว้ดีกว่าเราขอเก็บไว้ดีกว่า